เตรียมเฮลั่น หก ราศีบารมีล้นหลาม เป็นเศรษฐีใหม่ ร่ำรวย มั่งคั่ง มีใช้ตลอดทั้งปี หนึ่ง ราศีตุล ราศีตุล ช่วงที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเหนื่อยจากแรงกดดันหลายๆด้าน โดยเฉพาะหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเคยมีปัญหา แต่หลังจากนี้จะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปได้ สิ่งใดที่คุณตัดสินใจจะเกิดผลสำเร็จดี และราบรื่นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน ผลลัพธ์ที่ออกมาจะได้กำไรเกินคาด การเงินของคุณนั้นตกอยู่ในสภาวะที่ดีขึ้นทันตาเห็น หากใครเคยมีปัญหาหมุนเงินไม่ทัน หลังจากนี้จะมีช่องทางใหม่ๆในการหาเงินพิเศษ มีเงินมากยิ่งขึ้น มีบ้าน มีรถสมดั่งใจนึก สอง ราศีมังกร ชาวราศีมังกรจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น หากเปลี่ยนสายงาน ยกย้ายงาน ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ พบเจอแต่ความไร้กังวล สติปัญญาก็จะสามารถนำพาเงินมากยิ่งขึ้น เพราะคุณจะมีช่องทางในการสร้างรายได้ หรือมีหนทางที่จะมีทรัพย์สินเพิ่มทวีคูณ ความมั่นคงทางด้านการเงินก็จะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น หยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง สิ่งต่างๆจะราบรื่น ชีวิตของคุณจะดีขึ้นทันตาเห็น สาม ราศีกุม ชาวราศีกุม เทวดาฟ้าเปิด ดวงเข้าข้าง จะได้รับโอกาสดีๆ รวมถึงในเรื่องของโชคลาภ จะมีการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ อะไรที่คาดหวังเอาไว้ จะเป็นจริง ดวงจะสมหวัง หลังจากนี้หมดหนี้หมดสิน สี่ ราศีเมษ ราศีเมษ คุณอาจจะเหนื่อยมากในเรื่องงาน มักเจอปัญหาที่ต้องตัดสินใจ และมีเรื่องที่ต้องคิด แต่หลังจากนี้การวางแผนของคุณจะออกมาดี ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี อุปสรรคปัญหาต่างๆ จะหมดไป การเงินโดดเด่นขึ้น มีโอกาสได้มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือหยิบจับทำการใด เป็นผลดีสำหรับคุณ เป็นเงินเป็นทองไปหมด โชครับวาสนาเข้าข้าง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถูกรางวัลใหญ่ ถึงเวลาที่เหมาะสมที่โชคลาภลอยจะมาหาคุณแล้ว ห้า ราศีพฤษภ ช่วงนี้เกิดภาวะเบื่อหน่ายในการทำงาน เริ่มหาทางโยกย้ายงาน หรือเปลี่ยนงานใหม่ แนะนำว่าให้พ้นปีนี้ไปก่อน จะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ส่วนการเงินมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนโต หรือมีทรัพย์ก้อนโตวางอยู่ ซึ่งเกิดจากการทำธุรกิจจะได้ผลผลิตที่คุณวางเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้ว คุณจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน มีทรัพย์สินเงินทองมากล้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีสิงห์ ราศีสิงห์ ดวงเข้าข้างแล้ว คุณมีเกณฑ์จะได้โชคจากผู้ใหญ่ คนรอบข้าง และมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หลังจากนี้แนะนำให้ทำบุญเสริมดวง ผลลัพธ์จะออกมาดี หรือการงานต่างๆ จะเกิดความราบรื่น ไร้อุปสรรคปัญหา สิ่งใดที่วางแผนจะเป็นจริง ปีนี้จะร่ำรวยเงินทอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ